สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊หมูเปรี้ยวปากมากเลยจัดเมนูนี้เลยจ้ะยำมะม่วงเบาปูนากินแซ่บๆให้เปรี้ยวปากกันหน่อย หน้านี้มันร้อนต้องหาอะไรกินเปรี้ยวๆให้ชื่นใจ ยิ่งถ้านำมะม่วงเบาไปแช่เย็นสักหน่อยแล้วค่อยนำออกมายำนะ โอ้โห สดชื่นตาตื่นเลยค่ะ สูตรน้ำยำของเจ๊หมูก็เผ็ดเปรี้ยวหวานกำลังดี ใส่ปูนาลงไปด้วยเพิ่มกลิ่นและรสชาติเค็มหอมๆไปอีกหน่อย ถาดนี้ฟินตาตื่นแน่นอนจ้ะ ไม่รอช้าเราไปจดสูตรแล้วเข้าครัวกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกใส่น้ำเปล่ารอไว้ในภาชนะ จากนั้นใส่เกลือ มะม่วงเบาค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาหั่นผ่าครึ่ง แล้วก็งัดส่วนเม็ดออกนะจ๊ะ ทำแบบนี้ไปจนครบ แล้วนำไปแช่ไว้ในน้ำเกลือค่ะ มะม่วงเบาของเราจะได้ไม่ดำนั่นเอง เรียบร้อยแล้วใส่น้ำแข็งลงไป แช่เย็นไว้แบบนี้มะม่วงเบาของเราก็จะกรอบดีนะจ๊ะ มาต่อที่ขั้นตอนการตำ ใส่กระเทียมลงในครก พริกแห้ง โขลกส่วนผสมให้พอหยาบ จากนั้นใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงปรุงรส โขลกส่วนผสมให้ละลายเข้ากันได้เลยจ้ะ เมื่อน้ำตาลปี๊บละลายเข้ากันดีกับส่วนผสมอื่นๆแล้ว ใส่มะม่วงเบาลงไป ตามด้วยปูนา แกะส่วนกระดองออกแบบนี้แล้วใส่ลงไปได้เลย คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะจ๊ะ แค่นี้เจ๊หมูก็น้ำลายสอแล้วค่ะทุกคน เปรี้ยวปากมาก เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีเราก็ไปเตรียมเทใส่ถาดได้เลยจ้ะ นี่ค่ะแซ่บๆแบบนี้เทลงไปในถาดเลยนะ น่ากินมากเลยค่ะ น้ำลายสอแล้วเนี่ย เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟกับเมนูยำมะม่วงเบาปูนา รสเปรี้ยวแซ่บถึงใจมาจบกันได้เลยนะจ๊ะ มะม่วงเบากรอบๆเปรี้ยวๆเคี้ยวเข็ดฟัน เคล้าอยู่กับน้ำยำเผ็ดเปรี้ยวถึงใจ มีปูนาเค็มๆให้ดูดด้วย ถาดนี้ฟินมากเลยจ้ะ ทำตามเจ๊หมูกันได้เลยนะคะใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ